ทุกคนมาดูอะไรนี่ ว่าลุงหายเงียบไปไหน ขึ้นมาดูข้างบน ดู ดู คือตื่นเต้นมากกว่าใครเลยอะ ตื่นเต้นมากกว่าใครเลย ดู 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 เตรียมเสื้อผ้าว่าจะใส่ชุดไหนวันเสาร์นี้จะไลฟ์สด โอ้ย เสียงตื่นเต้นเพราะว่าขำ ขำ ขึ้นมาเจอแล้วก็เลยรีบลงไปเอา อันนั้นจะเอาทิ้งนะคะ ที่วางอยู่นั่นน่ะ อาการหนักมากทุกคน อาการหนักมาก โห เต็มไปหมดเลย นี่แกไปรื้อมาที่ห้องใต้หลังคา ตู้เสื้อผ้าต่างหาก นี่แขวนเต็มไปหมดเลย แขวนตรงนี้ก็มี โอ้โห นี่แค่จะไลฟ์สดนะ ไม่ได้ออกงานนะทุกคน ยังเวอร์เวอร์ขนาดนี้อะ เออ ถ้าพาขึ้นเวทีจะขนาดไหนเนี่ย อื้อหือ เท่ไม่เบาเลย อันนี้เป็นตู้ห้องใต้หลังคานะคะ ไม่ใช่ตู้ส่วนตัว ตู้ส่วนตัวลุงไม่ให้ดู <laughs> ตัวนี้มะ ให้ใส่ตัวนี้มะ ตัวนี้ก็เท่เนาะ เออ ลุงนี่ก็น่ารักดีอะ นี่ นี่ ใส่ชุดไหน แต่ละตัว ดู ความเฟี้ยวของลุง ความเฟี้ยวของลุง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมาดูกันวันนั้นว่าจะหล่อหรือเปล่า เต็มไปหมดนะจ๊ะ วันนี้อากาศดีไม่มืดนะคะ ข้างนอกนี่มีแดดแต่ก็ยังหนาวอยู่ เออ ดีเหมือนกันเนาะ แกจะได้มีอะไรทำ ตื่นเต้นไปด้วยกัน <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูลุงแล้วก็คอยส่งกำลังใจมาให้นะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยทุกคน นี่แกจะใส่ชุดไหนนี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูกันว่าลุงจะแต่งชุดไหน นี่ข้างนอกอีกสามตู้นะคะ หลังประตูนั้นนะอีกสามตู้ <laughs> มีตู้นี้นะ มีตู้ของฤดูหนาวเนี่ยไม่ค่อยมีสีสันสักเท่าไหร่ สีส้มก็มี แต่ตู้ของฤดูร้อนนะ โอ้โห สีเจ็บๆทั้งนั้น นี่ภูมิใจเสนอเสื้อตัวนี้ดู แกเอาไปปักเองนะคะ ป้าไม่ได้รู้เรื่องเลยนะ แกไปที่มาบุญครองแล้วก็ไปจ้างให้เขาปักให้ ชอบมาก โอเค เดี๋ยวมาเจอกันวันเสาร์ มาดูว่าลุงใส่ชุดไหนออกงาน